สวัสดี เอฟ ซี แม่โขงออนทัวร์สุขุสุคนครับทริปนี้ครับเก็บเอาภาพบรรยากาศเก่าๆตอนที่ผมได้มีโอกาสทริปการเดินทางไปเที่ยวในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่แขวงคำม่วนสปป.ลาวครับทริปนี้ครับผมไปด้วยกันนี่ครับสามคนครับมีเมียผมแล้วก็มีบ่าวเต๋อลอซอแซบครับไปเข้าดาวที่สปริงริเวอร์รีสอร์ทแถวๆถ้ำกองลอเมืองคูนคำนะครับข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวสามนครพนมคำม่วนครับไปกินข้าวเช้าที่ร้านข้าวเปียกนางนินครับอยู่ที่แถวเดินกีฬาเมืองท่าแขกครับถือว่าเป็นร้านเด็ดร้านดังนะเพราะว่าร้านนี้ครับนี่รายการเรื่องเล่าเช้านี้ของสรยุทธ์ก็เคยไปถ่ายทำมานะครับแล้วก็เป็นร้านที่มีผู้คนไปกินข้าวเช้าหลายพี่น้องเอ้ยมันแซ่บนะครับอยู่ริมโขงเลยครับร้านนี้นะหลังจากที่กินข้าวแล้วก็เดินทางไปเที่ยวท่าฝรั่งครับซึ่งเป็นจุดที่ผมมักเพราะว่ามันอยู่กลางป่าธรรมชาติภูเขาหินปูนครับน้ำนี่ใสเป็นโมเลกุลเลยครับเหมาะแก่การไปกินข้าวป่าหรือว่าไปนั่งแพพายเรือคายักครับเพราะว่ามันก็อยู่ห่างจากตัวเมืองท่าแขกนี่ประมาณสิบสองกิโลเมตรครับไปได้สบายครับหลังจากที่ผมเก็บบรรยากาศที่ท่าฝรั่งแล้วก็ขับรถครับมุ่งหน้าไปนากายครับไปเบิ่งน้ำเทินครับไปเบิ่งเฮือยักษ์เฮือโบราณที่เพิ่นเอามาตั้งโชว์นะครับไปกินข้าวเที่ยงที่โพสีท่าหลังนากายครับซึ่งเป็นจุดเช็คอินกับจุดพักรถของนักเดินทางทุกคนไม่ว่าจะเป็นไทยฝรั่งเวลาเพิ่นมาตามเส้นทาง Thekhek loop นะครับเพิ่นก็จะไปกินข้าวเที่ยงหรือว่าไปนอนเต็นท์พักค้างคืนอยู่โพสีท่าหลังเมืองนากายแขวงคำม่วนครับผมใช้เวลาอยู่หันประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงครับเพราะว่าเดินทางจากตัวเมืองท่าแขกก็เลาะเที่ยวตามรายทางไปนะครับแล้วก็มีไปทางที่จะไปนอนที่เมืองหลักซาวแขวงบอลิคำไซครับไปเยี่ยมยามเสี่ยวสหายท้าวอึ่งบ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นอยู่หั่นนะครับไปเลาะตลาดแลงครับตลาดเมืองคำเกิดหรือว่าตลาดเมืองหลักซาวครับถ้าเป็นคนประจำถิ่นแถวบอลิคำไซนี่เขาจะเอิ้นว่าเมืองคำเกิดแต่ถ้าเป็นคนต่างถิ่นคือผมไปที่จะเอิ้นว่าเมืองหลักซาวครับเมืองหลักซาวนี่ครับคำขวัญของเพิ่นฮะเมืองหนาวสาวงามแสดงว่าเมืองนี่ครับนี่หนาวทั้งปีเพราะว่ามันล้อมรอบด้วยภูเขาและก็ธรรมชาติหลายแห่งครับหลังจากที่ผมค้างคืนตื่นเช้าที่เมืองคำเกิดผมก็เดินทางไปเที่ยวตามเส้นทาง Thekhek loop ครับไปแวะชมวังน้ำเย็นซึ่งเป็นบ่อนท่องเที่ยวบุรกูลที่สวยงามของแขวงบอลิคำไซครับอยู่เส้นทางจากเมืองหลักซาวจะไปเมืองคูนคำนะครับเส้นทางนี้ครับเป็นเส้นทางที่มีความสวยงามตลอดเส้นทางได้เห็นวิวธรรมชาติเห็นหมู่บ้านชนบทที่มีความสวยงามครับตลอดเส้นทางสองข้างทางอาจจะเป็นภูเขาแล้วก็มีเมฆหมอกให้ชมในช่วงเช้าครับเห็นวิถีชีวิตชาวแขวงคำม่วนชาวแขวงบอลิคำไซครับหลังจากนั้นก็ไปแวะกินข้าวเที่ยงแล้วก็กินกาแฟอยู่ The Rock Viewpoint ครับซึ่งเป็นบ่อนท่องเที่ยวแห่งใหม่เพิ่งเปิดได้ บ่นานนะครับไปเล่น zipline ครับที่ The Rock Viewpoint ครับมีทั้งเครื่องดื่มอาหารบริการมีข้าว มีกาแฟแล้วก็มีจุดให้เราเล่น แนว adventure บ่ว่าจะเป็น zipline หรือว่าย่างไต่ตาข่ายหรือว่าสะพานข้ามภูเขาพี่น้องเอ้ยจุดนี้นี่ครับใช้เวลาในการเล่นนี่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงขึ้นกับว่ามื้อที่เราไปนี่คนหลายหรือบ่หลายครับจากนั้นครับก็เดินทางไปที่บ้านกองลอครับเพราะว่าจะไปค้างคืนอยู่หั่นครับบ้านกองลอนี่ครับ เป็นบ่อนท่องเที่ยวชุมชนครับอยู่กลางภูเขาเป็น หมู่บ้านที่มีความสวยงามพี่น้องเอ๋ยบ่อนนั้นนะค้างคืนอยู่สปริงริเวอร์รีสอร์ทครับก็เป็น เกสต์เฮาส์รีสอร์ทอยู่กลางป่าธรรมชาติมีบ่อนเที่ยว ภายในที่พักครับ สระน้ำหินบูนกับห้วยน้ำใสครับเราสามารถ บริการเรือคายักภายในสปริงริเวอร์นะครับพายชมวิว น้ำใสครับจุดนี้ครับนี่ดาราคนไทยเคยไปด้วยครับบ่ว่าจะเป็นมากปรินเพิ่นก็เคยไปนอนอยู่หั่นครับไปพายเรือคายักชมวิวธรรมชาติครับแล้วก็ไปนั่งเรือลอดถ้ำครับพี่น้องไปเบิ่งธรรมชาติภายในถ้ำกองลอแล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวไปเที่ยวหมู่บ้านลึกลับครับเพราะว่าหมู่บ้านนาตาลนี่ครับ วิธีการเดินทางไปก็ต้องนั่งเรือลอดถ้ำไปเท่านั้นครับจึงสามารถไปเที่ยว บ้านนาตาลได้ครับถ้ำกองลอนี่ครับ อยู่ฝั่งเมือง คูนคำถ้าเขานั่งเรือลอดถ้ำกองลอนี่ครับไปฝั่งบ้านนาตาลนี่ก็จะกลายเป็นเขตเมืองนากายครับ ถ้ำกองลอนะครับมีความยาวประมาณเจ็ดกิโลเมตรครับใช้เวลาในการเดินทางประมาณ ครึ่งชั่วโมงนั่งเรือลอดถ้ำอย่างเดียวด้วยครับพี่น้องครับอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ในการ มาเที่ยวในเส้นทาง Thekhek loop ของแม่โขงออนทัวร์ครับความสุขพี่น้องเอ่ยไปแล้วก็บ่อยากมาเด้เพราะว่ามันเงียบสงบคล้ายๆเราไปเปิดโลกใหม่ครับพี่น้อง ไปเห็นวิถีชีวิตป่าธรรมชาติชนบทเมืองลาวนี่ มีความสุขครับพี่น้องครับบรรยากาศที่คร่าวๆที่ผมมีโอกาสได้ไปเที่ยวสปป.ลาวนะครับ ก็หวังว่าในช่วงหลังจากปีใหม่ครับเนาะว่าจะเป็นไทยหรือว่าลาวทั่วโลกครับ ก็หวังว่าจะมียาแล้วก็วัคซีนต่อต้านโควิดนะครับให้โควิดหายไปจากโลกนี้ครับจะได้ไปออนทัวร์อีกรอบหนึงครับเนาะรออย่างเดียวครับพี่น้องรอให้โควิดหายไปจากโลกแล้วก็รอให้ด่านไทยลาวเปิด ก็จะไปเก็บภาพบรรยากาศที่ฝั่งลาวให้เบิ่งอีกรอบหนึงครับช่วงนี้ก็พักผ่อนอยู่บ้านครับโควิดระบาดครับหมดโควิดจะมาเที่ยวด้วยกันเนาะครับ